สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านีก็แพ็คของส่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้หลานมาถ่ายแบบเสื้อผ้าให้หน่อยค่ะ นี่ตัดแต่งเรียบร้อยค่ะ ค่ะ เห็นขนุนอยู่ค่ะ แล้วก็อยากแกงขนุนนะคะมา ค่ะ แล้วก็สับขนุนค่ะ ต้องใส่น้ำมันทามีดก่อนนะคะ น้ำมันเพื่อกันยางมันติดนะคะ ช่วงเราทำขนุนนะคะ เราก็เอาน้ำใส่แล้วใส่กระดูกหมูต้มลงไปก่อนนะคะ พอเดือดเราก็เอาขนุนใส่ลงไปค่ะ มาตำพริกกันนะคะ ใส่พริกแห้งเกลือกะปินะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดนิดนึงค่ะ แล้วทีนี้สูตรป้านีจะใส่ปลาทูเค็มนะคะ จะใส่ปลาร้าก็ได้นะคะ แต่ป้านีจะใส่ปลาทูเค็มค่ะ ค่ะ เราก็ใส่หอมแดงนะคะ และปลาทูเค็มลงไปในครกตำด้วยกันนะคะ ตำให้ละเอียดเสร็จแล้ว เราก็เอามะเขือเทศค่ะ ลงไปตำนิดนึง ให้มันละเอียดนิดนึงค่ะ ค่ะ เราตำเสร็จแล้ว สูตรป้านีจะต้องมาผัดพริกแกงก่อนนะคะ เพื่อความนัว ใครไม่ชอบผัดก็ใส่ในหม้อได้เลยนะคะ นี่ตักน้ำมันมาใส่นิดนึง กันไหม้ นี่นะคะ นี่ใส่ซุปไก่หรือรสดีก็ได้เพิ่มความนัว ผงชูรส ตะไคร้ลงไปนะคะ เราก็ตักพริกแกงที่เราผัดใส่ลงไปเลย แกงใส่หม้อและถ่ายรูปไม่ค่อยชัดเลยค่ะ อ้าว เรามาเปลี่ยนเป็นกระทะดีกว่านะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ชะอมค่ะ ใส่ชะอมลงไป พอชะอมสุกแล้ว เราก็ใส่ใบชะพลูหรือผักชีนะคะ ใส่เลยพอพักหนึ่งก็ปิดได้เลยนะคะ นี่สุกแล้วค่ะ แกงขนุนของเรา ค่ะ ทานเสร็จแล้วก็ให้นางแบบถ่ายรูปต่อค่ะ